นี่คือนายคำรณและนายสุชาติ ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน ซึ่งมีธุรกิจร่วมกัน จนวันหนึ่ง ทั้งคู่ต้องแยกจากกัน เพราะฝ่ายสุชาติอยากจะกู้และก็กู้เพื่อขยายธุรกิจ แต่คำรณไม่อยากกู้อยากมีธุรกิจที่ค่อยๆโตแบบช้าๆ แต่ทว่ามันไม่ทันใจสำหรับสุชาติ แล้วต่างฝ่ายก็ได้เดินตามในเป้าหมายของตัวเอง วิ่งด้วยตัวเอง และก็แข่งขันกันเอง คำรณก็ได้ดำเนินไปอย่างเชื่องช้าจนล้าหลัง ส่วนสุชาติก็ดำเนินธุรกิจไปอย่างก้าวกระโดดโตจนเหมือนฟองสบู่ เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย แล้ววันเวลาผ่านไปทั้งคู่ผ่านร้อนผ่านหนาว ต่างคนก็ต่างกลุ้มในสิ่งที่ทั้งคู่กำลังดำเนินไปอยู่ ไม่รู้ว่าธุรกิจจะจบลงเช่นไร และคำรณกับสุชาติก็ได้แต่นั่งคิด นอนคิด ยืนคิด กระโดดคิด คิดแล้วก็คิดไม่ออก เพราะไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร สุดท้ายทั้งคู่จึงเปิดใจกัน หันหน้าเข้าหากัน คุยกัน และปรึกษากัน เจ๋งมากเลยครับ คำรณและสุชาติหันหน้าเข้าหากัน ปรึกษากัน ช่วยเหลือกัน จนในวันนี้เสี่ยคำรณกับเสี่ยสุชาติ เดินหน้าธุรกิจ และยังคงหาคำปรึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง กิจการทั้งสองก้าวหน้าอย่างมั่นคง เพราะทั้งสองกิจการเข้าใจว่าการมีเพื่อนคู่คิดสำคัญเช่นไร อย่างน้อยก็ดีกว่าเราก้าวเดินเพียงลำพัง วันนี้
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
พร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิด ปรึกษาธุรกิจ ให้กิจการคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง